จะมาเลือกซื้อฟูกนะครับ แต่ว่าเลือกคนเดียวเนี่ยมันอาจจะดูเหงาเกินไปนะครับ ผมก็เลยเรียกเพื่อนมาด้วยนะครับ ขอดีดนิ้วหนึ่งที เฮ้ย
ผู้เชี่ยวชาญด้านการนอน
อ่าปกปกติชอบนอนแบบไหน
เนี่ยอันเนี้ยชอบสุดละ
ที่นี่นี่เป็นสาขาใหม่หรือเปล่าครับ
เป็นสาขาใหม่นะครับ
เพิ่งเปิดเลย
เพิ่งเปิดเลย
เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราจะให้โอมลองนอนครับ เอ้ยแต่ว่ากูซื้อไม่ใช่เหรอ
ที่เนี่ยครับเขาจะรับ curve เห็นไหมครับดู curve ของเขานะ
อ่าบอกเลยว่าถึงของมาก
ต่างต่างจากสองอันนั้นยังไง
ผมรู้สึกว่ามันกำลังดีอ่ะ มันไม่ soft ไปไม่ไม่แข็งเกินไป
ถึงก็
คุณกิตคุณกิตคุณรู้สึกไงครับ
ต้องปูอยู่ดี
ผมรู้สึกว่าคุณต้องซื้อแล้วล่ะ
ต้องซื้อแล้ว
ต้องซื้อเลย
มันไม่ได้แล้วฮะ
มันไม่ได้แล้วจริงๆ
ไม่ได้แล้ว
คุณต้องซื้อ
ครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมนะครับตูนนะครับ ก็ตอนนี้บ้านผมอะสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมตอนนี้อยู่ในกระบวนการตกแต่งภายในนะครับ ถึงเวลาแล้วที่จะต้องแบบช้อปปิ้งของในบ้านนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาเลือกซื้อฟูกนะครับ แต่ว่าเลือกคนเดียวเนี่ยมันอาจจะดูเหงาเกินไปนะครับ ผมก็เลยเรียกเพื่อนมาด้วยนะครับ ขอดีดนิ้วหนึ่งที เฮ้ย มาไงเนี่ย
เมื่อกี้ผมไปเดินนี่มาเนี่ยเดอะมอลล์สิรินธร
มอลล์สิรินธรก็ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ Mattress City นะครับ
ผมได้ข่าวว่าคุณจะมาดูเครื่องนอนไง
อ่า
ใช่ไหมที่นอน
ใช่
ผู้เชี่ยวชาญด้านการนอน
อ่าปกปกติชอบนอนแบบไหน
เนี่ยอันเนี้ยชอบสุดละ
อ่าคุณคุณชอบนอนแบบไหน
ผมชอบนอนเอ่อเตียงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่า memory foam
Memory foam
อ่า
อ่าแล้วนอนกับใครอ่ะ
ฮะไปเข้าห้อง
อ่าคุณอ่ะคุณชอบนอนแบบไหน
ที่บ้านผมจะเป็นแบบฟูกที่ไม่ใช่สปริง แล้วก็ไม่ใช่ยางพาราแล้วก็ไม่ใช่
แล้ว
memory foam อ่ะคือไม่รู้เรียกว่าอะไร
อ๋อมันเป็นแบบผสมหรือเปล่าวันก่อนผมลองศึกษาดูมันมีแบบว่า
โฟมเหรอแบบ
ที่ผสม
แบบมีทั้งยางพารา มีทั้งโฟมฟองน้ำอยู่ในอันเดียวกัน
น่าจะประมาณนั้น
เอาเป็นว่าเราอย่าเสียเวลาอยู่ตรงนี้
เป็ดเป็นเล้าเลยนะ
เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูครับ
ไอโอมหลับแล้ว อันนี้ซื้อเลย
ผมไม่ค่อยเชื่อโอมเท่าไหร่นะครับ เพราะโอมดูเป็นคนที่แบบว่าอยู่ที่ไหนก็นอนได้นะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าเรานะครับไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญดีกว่าว่า
ปรึกษาพี่เขา
ที่นอนที่ดีเนี่ยเป็นยังไง เพราะว่าผมเนี่ยมีปัญหาเรื่องการนอนนิดนึงครับ คือผมเป็นคนที่แบบว่าที่นอนแข็งไปก็จะนอนไม่ค่อยหลับ หรือว่าถ้านิ่มไปเนี่ยก็จะปวดหลังนะครับทีนี้พอผมจะซื้อบ้านเนี่ยผมก็เลยจะแบบลงทุนนิดนึงแบบซื้อที่นอนที่แบบดีๆ แบบทีเดียวจบเลยซื้อแล้วแบบอยู่ยาวๆอย่างเงี้ย
บอกเลยว่าไม่ใช่ราคาถูก
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณตูนครับโอ้โห
จริงๆผมเป็น เอฟ ซี พี่พี่ชันชัย
ผมชันชัยครับผม
พอดีว่าผมเนี่ยดูคลิปครับของพี่ใบเฟิร์นนะครับแล้วครั้งที่แล้วเนี่ยเขามาที่
อ๋อ
Mattress City นะครับตรงอีกสาขาหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ
ผมก็เลยรู้สึกว่าอยากจะมาเจอพี่ชันชัยตัวเป็นๆ
ครับผม
อ่าก็วันนี้เราอยู่กับพี่ชันชัยแล้วนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมด้วยครับผม
ที่นี่นี่เป็นสาขาใหม่หรือเปล่าครับ
เป็นสาขาใหม่นะครับ
เพิ่งเปิดเลย
เพิ่งเปิดเลยเพิ่ง grand opening เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวจะแนะนำนะครับว่าที่นอนที่วางอยู่ใน
ครับ
Mattress City สาขาสิรินธรเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับมีรุ่นอะไรบ้างมียี่ห้ออะไรบ้าง ซึ่งแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อของเขาเขาก็จะมีเอกลักษณ์ หมายความว่าถ้าคุณตูนเนี่ยไปเดินบนห้างเนี่ยก็จะรู้แต่เพียงว่าเหมือนเป็นแบรนด์แบรนด์เดียวเลยแต่ Mattress City เนี่ยเป็น dealer อันดับหนึ่งของเมืองไทย ที่เราคัดสรรเอาแบรนด์ชั้นนำที่อยู่บนห้าง หรือระดับทั่วโลกเนี่ยเอามาไว้ที่นี่นะครับเราไปดูที่ที่นอนของโลตัสกันก่อนเลยนะครับ
ครับผม
อย่างรุ่นโซเลนโตเนี่ยนะครับจะเน้นในเรื่องของ weight เนี่ยมาจากสปริง Pocket ที่เป็นระบบสปริง seven zone ระบบร่างกายของเราเนี่ยพอเราอยู่ในแนวระนาบแล้วเนี่ยเขาจะแบ่งออกทั้งหมด สาม ส่วนก็คือ C T L C C คือคอ
ครับ C T อ๋อ
อ่า T คือคือช่วงไหล่นะครับ L คือกระดูกตั้งรับ
อ่า เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราจะให้โอมลองนอนนะครับเอ้ยแต่ว่ากูซื้อไม่ใช่เหรอ
อันนี้มาตรวัดที่ดีเป็นเป็นมาตรวัดที่ดี
คุณโอมครับคุณโอมนอนในแนวระนาบเลยคุณโอมคุณโอมคุณโอมถอดรองเท้าเลย
อ่า อ่านี่นะครับนี่เป็นการทดสอบเตียงอ่ามาค่ะมา
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ที่นอนนิ่มเนี่ยครับผมเวลาเรานอนลงไปเนี่ยหลังเราโค้งเป็นตัวยูอันนี้ก็นอนไม่ได้
ครับ
ฮะ
ครับผม
ที่นอนแข็งก็คือพื้นมันแข็งใช่ไหมครับเวลาลักษณะของร่างกายของเรามีส่วนเว้าส่วนโค้งเวลานอนลงไปก็เกิด
ครับ
gap เกิดช่อง
ครับ
นะครับทำให้เกิดการถ่วงของท้องด้านบนทำให้
อืม
แอล สี่ แอล ห้า เราโดนหนีบปัญหาตามมาแล้วก็ปวดหลังแต่ที่นอนที่นอนได้ก็คือลักษณะของ
อ่า
body เราต้องอยู่กับที่
อ่าต้องเป็นที่นอนที่รับกับตัวหลังเรา
ถูกต้อง
อ่
กระดูก
ครับให้แนวกระดูกสันหลังเราอยู่กับที่ครับและให้
า ครับ
material ตัวนี้มันขึ้นไป support ตามสรีระร่างกาย
ครับ ตอนนี้นะครับมันหลับไปแล้วเมื่อกี้
คืนขึ้นมา
นอน
หลังจากที่ฟังทั้งหมดนะครับคุณโอมอยากจะสอบถามว่าท่าไหนที่ทำให้คุณโอมปวดหลัง
แอล สี่ กับ แอล ห้า
ท่าท่านอน
ตอนแรกที่ผมลองนั่งดูผมรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนจะนุ่มไปเหมือนจะแบบนิ่มไปแต่พอลองนอนอะความนุ่มของมันคือมันดันมาที่หลัง
อืม อ่า
คือพอนี่คือ
พอดีครับผม
ลักษณะของที่นอนโลตัสที่ลูกค้ามักจะบอกว่าโลตัสที่นอนโลตัสเป็นแบรนด์ไทยเห็นไหมครับแต่ว่าแบรนด์ไทยที่เป็นแบรนด์โลตัสเนี่ยสามารถขึ้นไปวางอยู่บนห้างชั้นนำระดับประเทศและไปแข่งกับแบรนด์นอกได้นี่คือฝีมือของคนไทยครับผมอันนี้
ครับผมประกอบนอกกับประกอบในต่างกันยังไงครับ
feel ในการนอนเนี่ยนะของเมืองนอกเนี่ยจะเน้นอารมณ์นุ่มแต่ว่าถ้า feel ประกอบในเนี่ยจะเน้นในแนวบำบัด
ผมขอลองนอนดีกว่าเดี๋ยวเราใช้ร่างกายของเรานะครับเป็นตัววัดนะครับ
ลองเลยเลย อ่าต่างกับเมื่อกี้ยังไง
ต่างจากตัวเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้จะดูแบบนุ่มๆ
แตกต่างไหม soft กว่า
soft ๆแต่อันนี้ก็จะดูแบบเหมือนแบบสู้สู้แรงนิดนึงคือเหมือน
อืม
อารมณ์
แบบว่าทุกอย่างมันเท่ากันไปหมด
ใช่ครับผม
เหมือนผมเหมือนผมลอยอยู่บนอากาศอะตอนเนี้ย
ใช่เลยครับผม
พอนอนแล้วรู้เลยว่ามันเป็นยังไงเอางี้คุณเสงคุณลองมานอนแล้วคุณบอกผมว่ามันเหมือนที่ผมพูดหรือเปล่า
เดี๋ยวผมลองนอน
เขาจะเป็นไปตาม body เลยนะครับดูนะฮะดูดูเอาที่เนี่ยครับเขาจะรับ curve เห็นไหมครับดู curve ของเขานะฮะ
อ่า
ตาม curve หมดเลยไหมครับปกติเวลาเรานอนเนี่ยช่องเข่าช่องขาเนี่ยมันจะต้องเปิดเปิดช่องใช่ไหมครับ
ครับ
เห็นไหมครับพอสะโพกเรากดลงไปได้ช่องเข่าเราเต็มเลยไหมฮะปกติเราก็ใช้หมอนข้างช่วยในการเหยียดให้ขาเราตึงถูกต้องไหมอันนี้ไม่ต้องเลยพอสะโพกเรากดลงก็จะเข้ารูปตาม body ร่างกายเราแล้วก็จากนั้นการการ open cell เนี่ยทำให้เกิดการกระจายน้ำหนักทำให้หลังเราเบานะครับถ้านอนตะแคงเมื่อกี้นะคุณโอมเรามานอนใหม่นะครับนอนตะแคงใหม่อีกครั้งหนึ่งใช่ไหมฮะ
คือเปลี่ยนท่าก็
คือปกติเวลาเรานอนตะแคงใช่ไหมครับเราจะรู้สึกว่าเจ็บตรงนี้ใช่ไหม
อันนี้มันกดใช่ไหมเพราะว่ามัน
เนี่ยไม่รู้สึกอะไรเลย
เออเพราะมันโดนก่อนแล้วมันโดนดันมาแล้วแขนโดนดันแล้วบางทีบางทีตื่นมาแขนชาอะไรอันเนี้ยพอลองนอนแล้วรู้สึกว่าเหมือนแบบไหล่
อืมอืมอืม อ่าอ่า มันเท่ากัน
เหมือนนอนท่านี้เลย
เหมือนไหล่มันลงไปข้างล่างอะ
ใช่
อืม
เหมือนแบบเบาความรู้สึกเบาหมด
สำหรับใครที่ดูคลิปแล้วสนใจนะครับ Mattress City นะครับสาขาสิรินธรนะครับเปิดแล้วนะฮะส่วนแผนที่ก็ตามเส้นถนนสิรินธรนะฮะอยู่ข้างๆกับ Office Mate นะครับเบอร์ติดต่อ ศูนย์ หก ห้า สี่ เก้า เจ็ด หนึ่งสี่หกห้า ครับ
โอมาสนี่มาจากคำว่า organic mattress คือภายในเนี่ยเราจะไม่มีสิ่งที่มนุษย์สังเคราะห์เลย
บอกเลยว่า
ถึงของมากอันนี้ต่างจากสองอันนั้นยังไง
ผมรู้สึกว่ามันกำลังดีอ่ะมันไม่ soft ไปไม่ไม่แข็งเกินไป
มัน feel เหมือนเหมือนอันที่สองที่คุณที่คุณลองไหม
เออ feel คล้ายๆอันที่สองแต่รู้สึกว่าชอบอันนี้กว่าชอบแบบ
อ่า
texture ของมันด้วย
ถึงก็
คุณกิตคุณกิตคุณรู้สึกไงครับ
ต้องปูอยู่ดีอะ
ผมรู้สึกว่าคุณต้องซื้อแล้วล่ะ
ต้องซื้อแล้ว
คุณต้องซื้อเลย
มันไม่ได้แล้วฮะ
มันไม่ได้แล้วจริงๆ
ไม่ได้แล้ว
คุณต้องซื้อ
คุณชอบนอนแบบไหน
เอาเวลาผมนอนอ่ะผมผมจะนอนท่านี้เสมอแบบเอาชอบเอามือขึ้นมาไว้เหนือหัวผมชอบอันนี้กับอันนั้น
จริงนะ อ้าวอันนั้นเหรอ
อันนี้นี่
อ๋อคุณแอบไปลองมาแล้ว
มาลองมาแล้ว
อ๋อคือมีหน่วยหน่วยสำรวจ
ผมว่าอันเนี้ย the best สำหรับผมนะ
ผมบอกเลยว่าอันเนี้ยดีมาก แต่ผมอะไม่ชอบสไตล์นี้ ผมชอบสไตล์ประกอบในโอมัสตัวเนี้ยมันจะมีความแบบว่าสมมุติว่าเรานอนไปใช่ไหม
อ่ะ
มันจะเหมือนมีอะไรมาโอบตัวเราไว้อะเหมือนบอบอลอะไรเงี้ยไม่ค่อยชอบสไตล์นี้แต่ถ้าคุณกินเนี่ยน่าจะชอบ
ใช่ผมชอบมาก
Performance หมายถึงคนที่ชอบออกกำลังกายนะครับอ่าออกกำลัง
อ๋อ เตียงนอนสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกาย
แต่ว่าวันนี้คนที่ชอบออกกำลังกายมาไม่ทันเหมือนเป็นอะไรอะเจลอะ
ไม่มา
ครับผม
เหมือนแบบเจลอะ
อ่าโดยปกติแล้วคนที่ออกกำลังกายเนี่ยร่างกายของเขาจะขับเหงื่อขับความร้อนตลอดเวลา เพราะฉะนั้นผ้าที่ใช้เนี่ยก็เรียกว่าผ้า Vertex ผ้าชนิดนี้นะครับจะเป็นผ้าที่เย็นตลอดเวลา จะจับคุมอุณหภูมิของร่างกายคือ
เฮ้ยมันเย็นจริง
คือผ้านี้จะเย็นมากๆเย็นเย็นเลยฮะเป็นผ้าที่เย็นเป็นเป็นเส้นใยชนิดพิเศษ
อุ้ยมันเย็นมากอะมันเย็นแบบเย็นอะ
แล้วนอกจากเย็นแล้วคุณรู้สึกอะไรอีก
เย็นแล้วมันเย็นอ่ะ
เหมือนอารมณ์แบบว่าเตียงอยู่ในตู้เย็นอะ
อ่า
เออ
คุณตูนซื้อนี้อะครับ
ยังยังผมตอนนี้ผมยังเลือกไม่ได้ แต่ว่าขอขอลองอีกสักทีหนึ่งอะแต่เหมือนตอนนี้ใจเทมาทางฝั่งโอมาสนะครับ
อืม
แต่แบบแอบลังเลไปทาง Bedgear นะครับเพราะ Bedgear เนี่ยมันนอนแล้วมันเย็นจริงๆอ่ะพอเรานอนแล้วมันเย็นมันก็รู้สึกแบบสบายตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวผมขอลองโอมาสอีกสักตัวหนึง
อันนี้ต้องเทียบกันไหน
อันนี้ก็ดี อันนี้เทียบไม่ได้เหมือนนอนบน Golden Retriever มันมีความเป็นแบบ
มันมีความเป็นขน
เหมือนขนๆนิดนึงอ่ะแต่มันก็ดีอันนี้ก็ดี
รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่ออกมากที่สุดเลยครับผมรุ่นนี้
รุ่นนี้รุ่นนี้เป็น best seller นะครับ
อ่านี่ครับซีโนตอยู่นี่เลยครับผม
อ่าตอนนี้เราจะไปอีกแบรนด์หนึ่งใช่ไหมครับพี่
นะครับเป็นแบรนด์ที่ขายดีในเว็บไซต์ Amazon ของสหรัฐอเมริกาเห็นไหมฮะดีไหมครับ
ดี
มาก
ดีอีกแล้วเหรอ
ดี อันนี้ก็ดีลองลอง
คืออันนี้โลตัสเป็นผู้นำเข้าผมพูดอย่างนี้ทีนี้เราเปลี่ยนจากซีโนตที่เป็น Pocket Spring เข้าสู่ Pocket Spring ที่เป็นอ่า Memory Foam บ้างนะครับดู feel ของเขา
อันนี้คือซีนูตเหมือนกันใช่ไหม
ซีโนตเหมือนกันแต่เราใช้เมื่อกี้เราใช้ เอช ดี เป็นตัว Distribution
อันนี้ผมรู้สึกว่ามันดูดอ่ะเหมือนวูบลงไปแล้วก็ล็อกตัวเราไว้เลย เหมือนแบบว่าถ้านอนเนี่ยกลางคืนนี้น่าจะไม่ดิ้นเลย Memory Foam ก็คือแบบมันจำจุดที่มันกดลงไป บอกเลยว่าตอนนี้หลังจากที่นอนมาประมาณแบบ ยี่สิบ กว่าเตียงเนี่ยผมใกล้หลับแล้ว
ไม่เหมือนเลย
คือจริงๆเตียงเนี่ยมันไม่มีอะไรเหมือนกันเลยครับแต่ว่าวันนี้ลองมาเกือบครบแล้ว ตอนนี้ผมมีในใจละ
อ่า
เดี๋ยวผมขอปรึกษาพวกคุณดีกว่าว่าควรจะซื้อแบบไหนนะครับเพราะว่าแต่ละคนก็อาจจะมีประสบการณ์การใช้เตียงที่ไม่เหมือนกัน เรามาดูว่าระยะยาวมันจะเป็นยังไง อาจจะชอบตอนลองแต่ว่าพอไปนอนจริงเป็นไงเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลองมาปรึกษากันดีกว่า
โอเค
เดี๋ยวผมขอกราบพระคุณคุณตูนนะครับผมนะครับเดี๋ยวลง YouTube เมื่อไหร่นะครับผมก็จะติดตามไปตลอดเลยนะครับผมนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ปรึกษาเลยครับคุณตูนนะครับเดี๋ยวผมรอเขียนบิลอยู่แล้วครับผม
โอ้โห
ครับผมตอนนี้ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยอ่าน้องๆหลาย ๆ คนเนี่ย
ผมเชื่อว่าเยอะเลยนะครับ สงสัยว่าทำไมเตียงมันถึงต้องราคาแพงและทำไมเตียงถึงมีเยอะแยะมากมายขนาดนี้นะครับ
อ่า
อันนี้อันนี้ส่วนตัวของผมนะ เพราะว่าผมบ้านผมทำเตียงเหมือนกันนะครับ
อ่าครับ
เหตุผลที่ผมเคยได้ยินจากคนที่บ้านผมบอกว่าชีวิตเราเนี่ยเสียเวลากับการนอนเนี่ยเยอะที่สุดแล้ว
โดยเฉพาะคนนี้
ใช่ครับ
ถ้าเราคิดง่ายๆว่าคุณนอนหนึ่งวันหกถึงแปดชั่วโมงเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเสียหนึ่ง
อ่า หนึ่งในสาม
หนึ่งส่วนสี่ถึงหนึ่งส่วนสามของชีวิต
ของชีวิต
ถ้าเกิดว่าคุณมีอายุ หกสิบ ปี คุณนอนไปแล้วเกือบ ยี่สิบ ปีนะเพราะฉะนั้นสิ่งเนี้ยมันสำคัญมากนะครับ
อืม
อืม
มันไม่ได้เรื่องเล่นๆนะครับ อย่างบ้านผมอ่ะแม่ผมเป็นละหนึ่งหมอนรองกระดูกมีปัญหา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการนอนสำคัญมาก
อืม
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเสียเท่าไหร่ แล้วถ้ามันดีอ่ะเสียไปเถอะเงินอ่ะจริงๆนะครับ
ครับ อ่ะยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะเวลาไปทัวร์แล้วเราเจอโรงแรมที่แบบที่นอนไม่ได้ดีมากอะไรเงี้ยแล้วเราเล่นมาเหนื่อยๆแล้วกลับมา
โรงแรม ใช่
อ่า
นอนตื่นมาตอนเช้าเหมือนไม่ได้นอนอ่ะ
ปวด เออใช่
อ่า
เออ
มันไม่ได้นอน
คือพอพอไปถึงเราจะพูดกันแล้วว่าเตียงนอนนอนไม่สบายแน่เลย
คือ เออคือแบบ
ใช่
นอนไม่เต็มที่แน่เลย
เพราะงั้นเนี่ยฟูกเนี่ยมีผลต่อชีวิตของคนมากๆเพราะว่าถ้านอนตอนกลางคืนแล้วตื่นมาสดชื่นเนี่ยมันก็แบบมีแรงในการใช้ชีวิต
ใช่ ใช่ แต่ว่ามันจะมีอยู่บางโรงแรมที่มันดีมากๆแล้วเรามีเวลานอนน้อยมากผมจำได้มีเวลานอนแค่แบบ
เออ
สามสี่ ชั่วโมงแต่ตื่นมากลับเต็มละ
เออ
ใช่
อืม
ใช่
นอนน้อยแต่ว่าได้เยอะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราเราโชคร้ายตรงที่ว่าเวลาเราเจอโรงแรมดีๆเนี่ย
ก็คือไม่เคยดีเลย
เราไม่เคยได้นอนเลย
ใช่
คือตอนเนี้ยผมมีชอบอยู่สองตัวนะครับก็คือหนึ่งคือ Omazz ครับเพราะผมรู้สึกว่า Omazz เนี่ยมันมันดูเป็นที่นอนเพื่อสุขภาพของจริงอะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยชอบ
อืม
Bedgear ครับเพราะรู้สึกว่ามันเย็นดี
อ่าชอบนวัตกรรมมันเลย
เออผมชอบนอนแบบเย็นๆไงแบบเหมือนที่คุณเสงบอกว่าเวลาก่อนนอนเนี่ยก็ต้องเปิดแอร์ให้ฉ่ำๆไว้ก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ห้ามลงไปนอนคือ
อย่าเพิ่งลงไปนอน
ลงไปนอนนี่มันต้องเย็นๆจะได้แบบหลับสบายเลยอ่า
แต่ว่าง่ายๆเลยนะนี้คุณซื้อโอมาคุณไปซื้อผ้าปูที่นอนที่แม่งเย็น
อ๋อ อ่าก็คือผมซื้อ Omazz แล้วก็ไปซื้อผ้าปูที่นอนแบบเย็น
ๆอ่า
ก็คือจบผมยังไม่เฉลยดีกว่าว่าผมจะซื้อฟูกตัวไหนกลับไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันทีเดียวนะครับในคลิป home tour นะครับที่ผมกำลังจะทำ
โอ้ อ่ะ
เร็วๆนี้แต่ตอนนี้หายใจไม่ออกใส่แมสสองชั้นอ่ะเอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามาดูนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับคลิป home tour นะครับผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปบุกบ้านของผมนะครับแล้วเจอกัน
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Downtown Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
เยี่ยม
Mattress City ศูนย์รวมแบรนด์ที่นอนชั้นนำที่มีสาขามากที่สุดในประเทศไทย